สวัสดีครับมาแล้วครับผม โหรเก่งกาจจงใจพระ พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับเวลา 8:30 น.นะครับ อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับแล้วก็กดติดตามกดแชร์นะครับนะฮะ เราจะรักกันมากเลยนะครับนะฮะ ครับ วันนี้เราก็จะคุยกัน จากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นทั่วโลกนะ คือขณะนี้สังขารเรียกว่า สังขารโลกมันเสื่อม คือจริงๆนี่นะธรรมชาติก็สร้างมานี่นะ สังขารจักรวาล สังขารโลก แล้วก็สังขารมนุษย์ เราจะสังเกตได้เลยนะครับมนุษย์เราเนี่ยตอนนี้เริ่มป่วยกันเยอะตายกันเยอะ เพราะอะไรครับเพราะภูมิคุ้มกันมันไม่มีมันเสื่อม เพราะว่าโลกเนี่ยสังขารโลกเนี่ยเขาจะโอบอุ้มเรา นะครับ มีธรรมชาตินะฮะมีต้นไม้ใบหญ้ามีสมุนไพร มีปลามีสัตว์อะไรต่างๆเป็นอาหารหล่อเลี้ยงกัน นะครับ ตอนนี้นะครับสังขารโลกมันไม่ไหวแล้วเพราะอะไรครับ ถูกนักวิทยาศาสตร์เนี่ย นักทุนนิยมเจาะกันพรุนหมดแล้ว เจาะขุดนะฮะในทะเลกลางโลกมาเลยในทะเลทรายเนี่ยเอาขึ้นมาหมดแล้ว จนหมดแล้วไงก็เลยจะเปลี่ยนใหม่แล้วไงหันไปใช้ไฟฟ้า ตอนนี้สังขารจักรวาลกำลังจะตามมาครับนะ ขณะนี้นะมีดาวเทียมอยู่บนจักรวาลนี่นะอวกาศนี่นะ 30,000 กว่าดวงแล้วนะ แล้วเวลามันหมดอายุนะฮะมันก็ไม่ได้เอาลงนะครับ มันก็แตกกระจายกลายเป็นขยะอยู่ในจักรวาลน่ะ ก็หมุนไปเรื่อยนะดูดถูกดูดไปบ้าง ถูกไอ้ดาวที่มันมีพลังเยอะก็ดูดไปบ้าง เป็นเรื่องเป็นขยะ แล้วขณะนี้ เนี่ยกำลังจะ อีลอน มัสก์กำลังจะปล่อยขึ้นมาอีก 42,000 ดวง เป็นไปเดียวกันอยู่ใกล้โลกอ่ะ นี่แหละครับ ฉะนั้นบรรยากาศในจักรวาลเนี่ยมันก็เริ่มละ เมื่อสังขารโลกมันเสื่อมปั๊บก็จะไปหากินกับจักรวาลแล้ว คือจักรวาลเนี่ยนะมันจะผลิตกระแสคลื่นมา เป็นกระแสไฟฟ้ามีคลื่นสั้นคลื่นยาว นะครับที่เราใช้วิทยุอยู่เนี่ยมาจากนี้นั่นแหละ นักวิทยาศาสตร์เก่งครับนะ เข้าถึงสามารถเอามาใช้ สมัยก่อนนี่เราใช้ไสยศาสตร์กับนะใช้ทางจิต เราไม่สามารถเอาสิ่งเหล่านี้มาใช้ได้ ฉะนั้นจึงบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยนะ มันยิ่งกว่าอสูรยิ่งกว่าพญามารนะ มารเยอะความโลภกิเลสขึ้นมาเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านก็พยายามสอนนะครับนะ ว่ามนุษย์เรานี่นะ ต้องรู้จักหลุดพ้นไอ้หนีความทุกข์อ่ะ ทุกข์อ่ะมาจากกิเลสทั้งนั้นเลย สังเกตไหมครับอะไรที่เราไม่ได้นะฮะเราที่ไม่ได้ก็ไม่พอใจ นะไม่พอใจก็ทุกข์ทุกข์มากก็ระบายออกนะ ก็อย่างที่เห็นทุกวันนี้การเมืองที่มันออกมาเนี่ยเพราะนี้มันมีทุกข์ ทุกข์ว่าไอ้สิ่งที่ต้องการมันไม่ได้ พอไม่ได้จะทำยังไงล่ะครับก็ต้องหาวิธีการนะครับนะทำลายทุกอย่างอะว่างั้น จึงลำบากนะ เนี่ยสังขารเนี่ยเรามองภาพกว้างแล้วมามองเจาะลึกลงมาโฟกัสมาที่มนุษย์เนี่ยนะ แล้วก็การปกครองต่างๆเนี่ยมันลำบากแล้ว แล้วยิ่งโรคระบาดเนี่ยนะฮะมันเกิดจากอะไรครับเกิดจากเนี่ยธรรมชาติหรือก็มนุษย์เราสร้างขึ้นทั้งนั้นแหละ ไอ้โรคระบาดโควิดเขานี่มันไม่ใช่ธรรมดานะ ไม่ธรรมดามันแปลงมันกลายมันกลายพันธุ์ มันผสมผสานเยอะจากสารเคมีมั่งจากอะไรต่างๆนี่นะฮะ ไอ้พวกยาฆ่าแมลงท้องเกตไหมถ้าไอ้แมลงเนี่ย ทำไมมันฆ่าไม่ตาย มันก็สร้างภูมิคุ้มกันสู้ครับนะ มันก็เยอะขึ้นเนี่ยเยอะขึ้นอ่ะแข็งขึ้นอ่ะ แล้วยิ่งฆ่ามันก็ยิ่งเยอะเสร็จแล้วมันก็มาย้อนคืนสู่มนุษย์แล้วครับ มนุษย์ก็ยิ่งดื้อด้านครับนะยิ่งดื้อด้านมากจิตมันนั่น จิตมันแย่นะครับนะอันนี้ก็เลยบอกให้รู้ว่า เราต้องทำบุญเยอะๆแล้ว เพื่อ ให้เข้าถึงนะฮะ คำสอนของพระพุทธเจ้านะครับนะ เพื่อเป็นการ ช่วยตัวเราเองให้สังขารมันอยู่ได้นะฮะ แล้วก็ตอนนี้นะครับนะฮะ พระป่าที่เราทำเนี่ยนะ ก็เราทำเฉพาะกิจเฉพาะการนะว่า ทำเพื่ออะไรครับนะอยากจะสร้าง มาก็คือว่า คือพยายามจะจรรโลงโลกอ่ะเอาศาสนาเนี่ย พอเอาล่ะ3 ปีนี้แหละครับผมจะต้องทำอะไรให้ มันสำเร็จสักไปสักขั้นตอนหนึ่งสัก 50% เนี่ย นะครับมันมีฮะมันมี คือเราก็ได้อาศัยท่านผู้มีจิตศรัทธานะฮะ ก็ไม่สนใจครับกับไอ้การ ลาภยศสรรเสริญนะครับนะ ยังมีเยอะยังมีเยอะนะครับเรายังพอที่จะมา ช่วยกัน จรรโลงนะฮะ ให้ศาสนาพุทธเราเนี่ยไปได้ยืนยาวขึ้นนะครับ อันนี้มีผู้ประสงค์ไม่ออกนามหรือผู้มี รายนามก็ดีนะฮะ ผู้ที่จองไว้ก็ดีนะครับรวมมาได้ทั้งหมด78กองนะ เราต้องการ100กองนะ ตอนนี้เมื่อได้มา78กองเหลือ22กองนะครับ แล้วก็หยุดนะฮะหยุดเฉพาะกิจตรงนี้แหละครับ ใครจะประสงค์ร่วมนะครับใครจะประสงค์ร่วมสร้างศาลา ธรรมะศาลานะครับ ที่จะเอาองค์ซัมปอฮุกมานี่นะครับนะสามภพเลยนะพระเจ้าสามภพเลยนะครับ ก็มาได้เลยครับนะฮะคงจะปิดได้ก่อนสงกรานต์นะผมว่านะ เพราะว่าผมจะลงมือก่อสร้างแล้วเนี่ยวางฤกษ์ไว้แล้วทุกอย่างมันเป็นไปตามที่เราปรารถนาแล้วครับนะ ก็เหมือนกับว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้นะ สิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับ ผมถึงบอกว่าสังขาร โลกเราอ่ะมันกำลังแย่นะ เราต้องพยายามมาฟื้นฟูกันนะฮะ จิตใจครับพลังจิตนี่แหละครับพลังต่างๆนี่ครับนะ พลังบุญเนี่ยสำคัญมาก มันจะพัฒนาขึ้นพอทำให้จิตใจคนมันดีขึ้น ส่งไปช่วยนะฮะส่งไปช่วยคนที่มันแย่ลงอ่ะให้มันดีขึ้น จะได้มาช่วยกันถนอมนะฮะถนอมสังขารโลก ไม่งั้นสังขารจักรวาลนี่แหละครับนะ คือจริงๆนะฮะมันทำก็ดีได้อะมันถ้าเราไอ้นั่นนะ ไม่โลภไม่กิเลสเยอะนะ คือยิ่งเรายิ่งอ่านเยอะศึกษาเยอะค้นคว้าเยอะนะครับยิ่งเห็นอะไรเยอะแยะ ผมถึงบอกว่าพุทธเจ้านี่เป็นโอ้โหอัจฉริยะ มันสุดยอดครับนะ ท่านพยายามเขาเรียกว่า ให้มนุษย์เราได้พ้นทุกข์ ได้ไปเกิดในภพที่ดีนะ ผมก็มาพยายามสืบทอดเจตนาท่านนะครับก็ศึกษาค้นคว้า สู้กับวิทยาศาสตร์อะว่าไง ผมมานั่งมองว่าวิทยาศาสตร์เขาจะไปโลกพระจันทร์กันนะไปโลกดาวอังคารกันนะ มันเป็นไปยากครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีน้ำไม่มีอะไรที่มันจะเป็นพืชอยู่นะ คือถ้าเราไปเห็นไม่มีต้นไม้ก็อยู่ไม่ได้แล้ว นะ ไปเจอแต่หินแร่ธาตุเดียวมันไม่ได้นะ ก็ มันต้องไปนู่นเลยครับไปแดนสุขาวดีเลยครับนะ ไปอีกที่หนึ่งเลยครับนะไปได้ครับไปได้วิญญาณครับวิญญาณ วิญญาณนี่ไม่สูญครับนะ เพราะว่า จะพิมพ์หรือว่าจะทำเป็นได้ ซีรีส์ดีกำลังคิดอยู่นะฮะ เพื่อจะได้กระจายต้อนรับเนี่ย ไอ้ดาวเทียมมาใหม่เนี่ย 42,000 ดวงเนี่ย เพราะทำเป็นตอนละ15 นาทีนะครับแล้วก็เก็บเข้าไปเก็บเข้าไป คือตอนนี้ผมเก็บไว้เยอะนะ โดยเฉพาะเก่งกาจโฮโรเฮลตี้เนี่ย เก็บได้เกือบ100 ตอนแล้ว ตรงนี้แหละครับเราจะเอาไปกระจายใหม่ครับนะเพราะมันมีประโยชน์มากมีประโยชน์มากเลยครับนะคือเราพยายามไปถอดรหัสของจักรวาล รหัสดาวต่างๆนะเกี่ยวกับสังขารมนุษย์อะ กับสังขารโลกอะผสมผสานกัน ตอนนี้ความสนใจของคนเขาจะไปเน้นที่ ทุกวันนี้นะฮะเอาเรียกว่าเอาที่มัน ฮาเอาอะไรตื่นเต้นอะไรเพราะ ยังหลงอยู่ในดราม่าว่าไงในกิเลสนะ เดี๋ยวถึงเวลาแล้วท่านจะเห็นว่าโอ้โหอันนี้มีคุณค่ามาก ก็มีบางท่านที่ติดตามแล้วก็เอาไปใช้ก็ดีนะ การดูแลตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ นะฮะอย่าไปนั่น ครับตอนนี้ผมกำลังถอดรหัสเนี่ยสังขารโลกสังขารจักรวาลเนี่ยนะ สังขารมนุษย์เนี่ย มันมีแร่ธาตุมีพลังงานเยอะเลย มีเจตสิกเนี่ย โอ้สนุกครับตอนนี้สนุกมากผมคิดว่าผมก็เป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะแต่เป็นนักโหราศาสตร์แต่วิทยาศาสตร์ที่ผสมผสานกัน คือเราอยู่ในยุคที่วิทยาศาสตร์เจริญก้าวหน้านะ เราสามารถก็เรียนรู้ได้ เมื่อเรียนรู้ได้แล้วก็มาผสมผสานยุคพระพุทธเจ้าไม่มีนะแต่ท่านเก่งนะท่านใช้จิตเนี่ย ไอน์สไตน์บอกนะอัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกเนี่ยพระพุทธเจ้านี่เป็นนักวิทยาศาสตร์นะ เก่งกว่าท่านนะในยุคโบราณ 2,000 กว่าปีนะครับเนี่ยถึงบอกว่าเนี่ย มนุษย์เราก็เกิดมาเนี่ยถ้าเราเข้าถึงนะไม่มีปัญหา แต่จริงๆแล้วนะครับโครงการที่ผมมาทำอยู่นี่นะฮะ มันมีอยู่จุดหนึ่งครับที่เราคิดว่าตั้งแต่ปี 3940ครับ ตั้งปณิธานไว้ครับนะ จะทำอะไรเพื่อพ่อ เราเป็นลูกกตัญญูนะ ก็เลยว่าเราจะทำอะไรเพื่อพ่อมั่งใช่ไหม อย่างน้อยให้พ่อชื่นใจ นะครับ แต่ทำแบบนี้ครับแบบเพลงนี้เพลง ความฝันอันสูงสุดนะครับนะฮะ ปิดทองหลังองค์พระปฏิมาครับนะเนี่ย ก็โอเคนะฮะแล้วก็มาคุยกัน ห่วงอะเราห่วงอะสังขารโลกมันไม่ค่อยจะดีเนี่ย สำหรับวันนี้ก็มีผู้โอนมาร่วมนะครับมา พลเอกชัยรัตน์ยิ่งยงครับ โอนมาร่วมทำบุญกองพระป่า สร้างธรรมศาลา1กองครับ 15,000 บาท มีรายชื่อผู้ร่วมทำบุญดังนี้นะครับ คุณแม่ นางวลัยยิ่งยง ล่วงลับไปแล้วเมื่อ12 ปี12 มีนา 64 นี่แหละครับโอ้ย ครับขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ แล้วก็คุณพ่อนายเสมอยิ่งยง พลเอกชัยรัตน์ยิ่งยง นางทวิกายิ่งยง นายการเทพยิ่งยง นาย ดนุวัฒน์ยิ่งยง นางสศิวิมลทิพย์สิงห์ นายวิสรุตทิพย์สิงห์ นางจุฑามาศทิพย์สิงห์ นางอัญชลี นาย นพธนิต นางสาวทิพย์ศินีโชติสาร ขอร่วมทำบุญสร้างตำหนัก พุทธเกษตรธรรมสถานซัมปอฮุกนะครับ500 บาท ครับก็ขออนุโมทนาสาธุยินดี ได้บุญกับทุกท่านนะครับ ท่านที่ยังอยู่ ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนนะครับสุขภาพแข็งแรง แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัย คิดทำสิ่งใดก็สมมาตรปรารถนา ท่านที่ล่วงลับไปแล้วก็ขอให้ไปสู่ยังแดนสุขาวดีนะครับสามปลายภพนะครับ อันนี้ก็มีคุณรุจิการ ตันุกูลธนานันท์นะครับ โอนมาร่วมทำบุญนะครับประจำเดือนเมษายนนี่เนี่ย สลักชื่อบนแผ่นหิน2 แผ่นนะครับ 1,000 บาท ให้นายทวีสิทธิ์ ตันุกูล นายธนัททพักนายทพักพงศ์ ตันุกูลธนานันท์นะครับ ขออุทิศบุญกุศลนี้แด่พระกษัตริย์ ไทยทุกยุคทุกสมัย ที่ล่วงลับไปแล้วเนื่องในวันจักรีค่ะ สาธุครับ แล้วก็นางสาวสายสุนี ทวีสิทธิ์พรสง่า ขอร่วมทำบุญ สร้างธรรมสถานเจ้าแม่กวนอิม400 บาทค่ะขอบคุณสาธุครับนะฮะครับวันนี้ก็เป็นวันที่6ใช่ไหม วันจักรีครับนะฮะเป็นวันสำคัญนะวันนี้ ที่ สถาปนา ราชวงศ์จักรีนะครับกรุงรัตนโกสินทร์ครับ
คุณเลิฟมีสวัสดีครับอาจารย์
ครับ
คุณ ปรีชา สวัสดีครับ ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรง
ครับ
คุณรุจิการวันนี้ขอรับบุญจากการทำบุญสร้างธรรมสถานกับทางมูลนิธิด้วยนะคะ
สาธุ
สาธุ
ครับ
คุณนิพนธ์สวัสดีครับท่านเก่งกาจโหราจารย์อาวุโสต่างประเทศ
ครับ ครับ
ปอที่คนยอมรับให้เป็นผู้นำต่อไป บุคลิกท่านดี วลาดิเมียร์ รัสปูติน กฎหมายใหม่รัสเซียเห็นชอบให้เป็นต่อได้
ครับ
ต่ออายุให้มนุษย์เพิ่มได้แต่ต้องไปอยู่บนดาวอังคาร
ครับ ครับ <laughs>
คุณแบล็คพิกสวัสดีค่ะ ขอให้อาจารย์ทำงานใหญ่สำเร็จสำเร็จสำเร็จนะคะ
ขอบคุณครับ
สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ครับ
คุณประพลสวัสดีครับอาจารย์ที่นับถือ
ครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงงานบุญสำเร็จดั่งใจครับ
ครับคือจริงๆนะฮะตอนนี้ผมก็ต่อสู้กับสังขารเหมือนกันนะ คือสังขารมนุษย์เนี่ยมันเป็นเวลามัน80ขึ้นแล้วนะฮะที่84แล้วครับมันก็เสื่อมไปตามกาลเวลานะฮะ คือบางทีเราก็ดูแลดีอะไรดีครับแต่ว่า เหมือนไม้ถ้ามันผุนะฮะ เราจะซ่อมยังไงมันก็ลำบากนะว่าแต่เราก็พยายามประคองไว้ได้ คิดว่าน่าจะอยู่ได้สัก20 ปี <laughs> นะอาจจะเกินนะครับถ้าเราไม่หักโหมจนเกินไปนะครับนะฮะ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะฮะที่มีจิตศรัทธาร่วมกับผมนะครับ ที่เราจะ ทำสิ่งดีๆกับให้พ่อนะฮะเป็นการก็เรียกว่า กตัญญู แสดงความกตัญญูนะครับนะ ก็ ค่อยๆทำครับค่อยๆเป็นไป อะไรแล้วแต่ครับถ้าเรา ไม่รีบไม่ร้อนแล้วก็ไม่โลภแล้วครับนะฮะ สำเร็จครับ ครับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีครับแคล้วคลาดปลอดภัยไร้โรคาพยาธิเบียดเบียนนะครับสวัสดีครับ